หมดยกที่หนึ่ง ห้ายกครับนักมวยคู่นี้ห้ายกนะครับ เดินครับ วงในจะไปทางไหนครับเนี่ยเดินเสียบครับผม โอ้โหเดินหมัด ชิงจังหวะกันอยู่ยกสอง แข้งซ้ายเนี่ยยังยึกยักกันอยู่นะ ยังไม่กล้าออกกันสักเท่าไหร่ แลกกันนะ โอ้โหวางแข้งใส่หมัดตรงไหน เสียบไปครับผม เสียบแต่ละดอกนะ ตาแข้งซ้ายครับ ประกายฟ้า เดินเบียดครับทางด้านผักบุ้ง แข้งหลุดอือหือจะลงโทษก็ยังไม่ลงโทษนะ สู้กันถึงห้ายกครับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวัด การที่ยืนระยะนะต้องวัดกันที่การยืนระยะในคู่นี้ ผักบุ้งพยายามจะเดินนะ แลกกันวงในตีได้ไหม ผักบุ้งเสียบขวาเสียบขวาผักบุ้ง เสียบซ้าย โอ้โหเสียบไปครับเดินเสียบหมดยกสองครับหมดยกสองครับแม่